สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมสร้างเกาะของเพนกวินนั่นเองยู ซึ่งในครั้งนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างเกาะเพนกวินนะครับซึ่งผมยังไม่สร้างนะครับผมรอให้นี่มาตั้งนานกว่าจะมาถึงใช่ไหม
ใช่ ทุกคนเราข้ามบกข้ามน้ำแบบมาจากออสเตรเลียเลยนะ
ใช่ ทุกคนแล้วเราไปสร้างกันเลย
โอเคเดี๋ยวกลับก่อนได้ไหม
โอเค reset reset เลย
โอเคพี่กลับนะ กลับตรงไหนวะ
ก็ reset ไง reset
กลับตรงไหน
reset ตัวเองก็ได้
เอา bye bye ทุกคนจะไปอ๋อจ้า
บ๊ายบาย แป๊บเดียวได้ลิน
ตัง โอ้โหพี่ยังไม่มีลูกน้องแต่ได้ตังเยอะเยอะ โอเค เหรอพี่ต้องทำคนเดียวเนี่ยนะ Wash
เอ้ยซื้อนี่เด็ก
อะไร
100 บาท ซื้อเลย
อันนี้มันต้องเพชร ชาประมง
ไม่ใช่อันนี้ใช้เงิน
ก็เหรอ
ใช่เห็นไหมมันเป็นรูปแบบนี้ ใช้เจมก็คือใช้ใช้อะไร จอผมแบบตอนถ่ายวิดีโอเนี่ยมันเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะจริง
โอ้ดีฟรีด้วยอ่ะ วะใจอะไร สร้างเรือเอาดิ
คือผมเล่น
โอเคยังไม่มีอะไร
คือตอนผม เล่นอยู่ใช่ไหมจอมันก็บูบาบูบาเนี่ยเห็นไหม
ใจถ้าเกิดจะ
จอมันสั่นๆอ่ะ ตะกดตกไอ้ตกเสียไม่ใช่ตัก ตกปลา รอ1 นาที ได้สาหร่าย
ได้แค่สาหร่ายเนี่ยนะ
ตกปลาไปที่
เจอเราบ้องแล้วเขา ได้อะไรมั่งแล้ว
โอ้ยไกลมาก
พี่จะเอาคนนี้ไปอ๋อ
สีขาวเอ้ยไม่ใช่
พี่จะเอาคนนี้ไปสีดำ
ได้ปลา ตก
โอเคไปละ สิบชั้น
ได้ปลา ได้ปลามาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวมาหากลับมาหากลับมาหากลับ มาหากลับ
อะไร
มาหากลับ มาหากลับ
คืออะไร
มาหากลับ
คืออะไร
ก็มาหากลับ
อ๋อใจของพี่มีร้านเครื่องบินแล้วอะ
มาครับ
ใจของพี่ถ้าเกิดพี่สร้างได้อะก็คือพี่อะจะ
อันนี้ฉันรู้สบัก
พี่อะสามารถบินไปหาใจได้เลย
แต่ไม่ได้
มาดูสร้างอะไร
แต่นี่ง่ายกว่านะ
อันไหนเรือ
อันที่บินอ่ะอันที่เป็นมัน
เหรอ
เดี๋ยวพี่เอาให้ดู เดี๋ยวพี่ก็ตกปลาก่อน
มองตรงมันก็อยู่ที่มือก็ตาจน
ตกปลาสบาย นี่มาหาก่อนพี่หน่อย
ตังมาลีมินเธอใจก็มาหาพี่สิพี่ต้องไปข้ามน้ำข้ามอะไรอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปกำลังไปพี่ขอตกปลาก่อน
ใจก็มาหาพี่บ้างดิ เอาดิ
ได้ไปกี่ตัวละ
ใจเผื่อพี่ใจเผื่อปลาพี่ด้วยสิพี่หิว
1 2 3 4 5 6 7ได้มา7 ตัว ไม่ใช่7 สิ6อันนี้ไม่เกี่ยวสาลายเนี่ยไม่เกี่ยว
25 บาท
โอ้โหแป๊บเดียวดูเงิน
มันก็เกิน
โอเค เดี๋ยวขอหาก่อนเล่นก่อน
พี่ใช้เงินเยอะไปหน่อยไหมเนี่ย
เดี๋ยวทำไม รูปไม่ขึ้นเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ทำไมรูปไม่ขึ้น
อะไรรูปอะไร ใจบัก
แป๊บนึง นานมากกว่าจะไปถึงจริงนะ
เอ๊มีเพิ่มแล้ว
พี่หากดเล่นไม่เจออ่ะ
ไม่ตายพี่ชิมน้ำพุ
เอ้ย
เอ้ดูนี่ดิ
เกม อ่ะเดี๋ยวออกเกมเข้าไปก่อนแป๊บ
ตัง
โอเคเข้ามาอีกครั้งแหละ
มองตรงมันก็โย่งหมดเลย
จะนานไปไม่ได้นะ
เดี๋ยวพี่ไปหาตกปลาดีกว่าตรงนี้แหละ
โอเคลุกขึ้นแล้ว
มาเร็ว
ไม่ต้องบอกเลย นานมาก
โอเค
ไม่เจ็บยัง
ยังอ่ะ
นี่ตกปลาไปเรื่อยก็ได้ กำลังไปหา
เอาตรงไกลๆเลย
ใกล้
ไม่ไกลอ่ะอ๋อนั่นไงอยู่นั่น อ๋อปลาแดง เซอรี่
ปลาแดง ปลาแดงนี่เพื่อนเล่นดีหรือเปล่าในตัวแดง
บอแมนของพี่เพนกวิน หายากพี่ได้ตัวหายาก
เฮ้ยตัวไหน
สีฟ้าฟ้า
ปลาฟ้าเหรอ
ใช่
โอ้โห ของพี่ได้มหากาพย์ ของพี่ได้มหากาพย์
ต่อละ แสดงว่าโอ้ยพี่ได้เพชรแล้ว
เจมเขาเรียกว่าเจม เจมหรือเพชรหรือไดมอนด์ก็ได้
พี่จะเรียกเพชร
พี่ได้เจมมาหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เอาตังค์แป๊บนึงเอาไปสร้างบ้าน
ใกล้ละใกล้ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ใจเดี๋ยวพี่จะพามาเยี่ยมชมคฤหาสน์ของพี่ไม่ใช่เดี๋ยวพี่จะพามา เดี๋ยวพี่จะพามาทัวร์บ้านพี่นะว่าบ้านพี่มีอะไรบ้าง
โอเค กว่าจะ
มาเยี่ยมชมเหรอจ๊ะ
โอเคในที่สุด กว่าจะมาถึง สนานมาก นานสุดๆขอดูเกาะหน่อย
เอาดิ
กดเลยดีนะ
โอเคเอาเลย
โอ้โหรู้ละฮะ
เจ๊ก็มาดูฝั่งนี้ไหมล่ะ
อ่ะฮะ
โอเคเอาเลย เอาที่เธอสบายใจพี่มีชั้นสอง
โอ้โหเมื่อกี้พี่เหยียบหัวพี่ แล้วพี่เหยียบหัวคนตกปลาเป็ดโอ้
ใจ
พี่เขา
ปลาหรือเปล่าไม่ใช่เป็ด
ขอเล่นน้ำก่อนสนุกมาก
เอาดิ ไม่หนาวได้ไง
กวิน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 
เฮ้ย พี่เพื่อนใจขึ้นมาเลยข้างบนนี้
เออพี่รู้ตั้งนานแล้วอันนี้
เร็วแล้วแกมีไหมล่ะ ไม่มี
ยังไม่มีพี่ยังสร้างไม่ถึงไหน
มาเร็วๆ
เรื่อยๆอันนี้พี่เคยเห็นตั้งนานแล้วตอนพี่เล่นอยู่ในคอมอ่ะ
ขึ้นมาเช่ เย่เย่
อันนี้
กระโดดกระโดด ตุ้ม
พี่อยู่ในคอมแล้ว
เดี๋ยวพี่จะกระโดด
อันนี้พี่เคยเล่นอยู่ในคอมแล้ว
ใจ พี่จะกระโดดนะหนึ่งฟังตุ่ม
อันนี้ก็เคยเล่นนานแล้วตอนอยู่ในคอมอ่ะ
รู้แล้วอย่าบอกเยอะ
โอเคกลับไปสร้างต่อ
โอเคไปเลย
นี่ ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้
ตรงไหนอะ
ตรงนี้
จะอยู่ไหน
นี่
อยู่ไหนอะอ๋อโอเค
นี่นี่
ชึบ
นี่
แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
ตรงไหนที่ยังไม่ได้สร้างเดี๋ยวพี่ดูให้ อันนี้รถสบัส
ขอรถอีแต๊กก็มา
โอเคดูก่อน
โอ้จะดันพี่ทำไมหรอ ใจพี่มีรถแล้วอะดูดิอันนี้อะไร อ๋อ
ป้าย
อ๋อเหรอ
ป้ายใหญ่ จะไปดูให้ตรงไหนยังไม่ได้สร้าง
พี่ โอเค
นิวเล่นตรงนี้เล่นนิวเล่นนิวเล่น
คืออะไร โอเค
นิวเล่นตรงนี้
เดี๋ยวพี่เอาตังค์ก่อน
เนี่ย
แป๊บนึง
กองไม้กองไม้ นี่นี่เราสามารถบินได้ง่ายๆเลยถ้าเกิดเรามีแบบนี้อ่ะ ตอนนั้นพี่เคยมีแล้ว บินอย่างเร็วเอ้ยเร็ว
เย้มีกล่องมาแล้วโอ้ตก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 
เย่ ตอนนั้นพี่ลิงบินอย่างเร็ว
โอ้พี่มีสกินน้ำแข็งด้วยใจ
จริง
ลื่นลื่นลื่น wash
พี่สาวสวัสดี ผมเรียนหลามนะครับ นี่ยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะยังไม่ได้อัปเกรด
แฟนฉัน
ยังไม่ได้อัพ
นี่ <laughs> อ่ะเป็นแฟนกันนะจ๊ะ พี่ปรับสีเขียวอ่อนให้แล้วก็เป็นแฟนกันได้
จะนั่งอยู่ตรงนี้นานเลย
โอเคใจดูพี่เหรอ
จะไปไหน พี่ขอเล่นสเก็ตก่อนนะ
โอเค
วิ่ลื่นมาก
ใจดูดิพี่สร้างได้รัวๆเลย
ลื่นจริง จริง เอ้ย ถ้าผมมีเป็นล้านนี่คือแบบรวยเลยนะ
ใจก็ดูตังพี่ดิจะหมดแล้วอะ แต่ที่แรกยังเยอะอยู่เลย
ใครเคยมีเงินถึงบิลเลียนบ้างก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
ใจ
เฮ้ย อันนี้พี่เคยเห็นแล้วนะพี่เคยเห็น
น่ารักไหม
แต่ละอันนี้พี่เคยเห็นแล้ววิ
เดี๋ยวพี่มานะพี่ไปเอาตังค์ก่อน <laughs> ตังค์หมด
สาว อึ๊บ พี่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะ
จริงเหรอใน iPad เนี่ยนะ
เออพี่ไม่เคยเล่นเกมใน iPad เลยแต่ในคอมเคยเล่นแหละ ในคอมเคยเล่นในแท็บเล็ตยังไม่ได้เล่น
พี่ก็เคยเล่น พี่เคยเล่นในโทรศัพท์มั้งถ้าเกิดถ้าพี่จำได้
ถ้าจำไม่ผิดเครื่องพี่น่าจะแหลกกว่านี้นะ ใช่แหลกมากจนเครื่องร้อนเลย
ใจดูนี่
ขับพาพี่ค้าง้
เย ใจ
ไหนดูสิ ขอดูหน่อย
เอาดิ
นี่พี่ขอถามเลยนิดนึงพี่ขอถามเลยนิดนึง
อะไร ทำไม
ถ้าเกิดพี่จำไม่ผิดน่ะ
อืม
ถ้าเกิดพี่จำไม่ผิดน่ะคนที่มีเงิน
อือหือ
million น่ะ เขา
เออ
น่าจะเติม Robux ใช่ไหม
เออแล้ว ทำไม
เขาเติม Robux
แต่เดี๋ยวพี่มานะพี่เห็นตรงที่ยังไม่สร้างด้วย
เดี๋ยว นี้เขา
นี่ไงตรงเนี้ย
ก็รวยเกิน Robux อะ new island ใช่ไหม
ใช่
เกาะใหม่ใช่ไหมโอเคเกาะใหม่
เกาะใหม่อีกแล้วพี่โอ้คนมันรวย แต่ตังค์หมด
คนร
เดี๋ยวไปเอา
วยต้องไม่เสียเงิน
พี่ขอมาเดี๋ยวพี่มานะ
พี่ก็ตกปลาตรงนี้ก่อน
ไปหาตกปลาเล่นดีกว่า
ก็ตกปลาตรงนี้ก่อน
พี่ขอหาตกปลาเล่นก่อนชึบ
วิ่งจึ๊บเต่าหูไม่ไกลเลย ได้เลย
ของพี่ก็ไม่ไกล
เฮ้ยพี่ได้ปลาสีเหลือง
พี่ได้ โล ลาลาลิโลก็คือมัน
เฮ้ยพี่ได้สุกใช่ไหมเอาว่าสุกหรือเปล่า
อะไร หรอ ฮู้
สอง
ยังสร้างบ่ได้
นี่ยังไม่พอ
มันยังไม่พอ
ได้ ปลานิ้ว นีโร่มา นีโร่คืออะไร นีโร่ โอ้ยแก้ตัวนี้แก้ว
เดี๋ยวพี่ไปหาอะไรสร้างดีกว่า ชึบ
สำหรับคลิปใครที่ชอบดูคลิปนี้นะคะโอ้โหปลาใหม่ถ้าสำหรับใครที่ครับที่เคยเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะชอบมากแค่ไหน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่ากดอะไร
ใจพี่ไปบ้านใจได้แบบ
ฮะ what the รีบมา นิวไอแลนด์ก่อน
โอเค
สำหรับใครนะครับที่อยากดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ อยาก โอเค สำหรับใครนะครับที่อยาก เล่นเกมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่า
เย่เกาะใหม่
เกมนี้สนุกมากแค่ไหนจะ
เล่นกันน้อยเลย
สนุกไหม แต่ถ้าเกิดไม่สนุก
ทุก คนเดี๋ยวจะบอกว่า
ก็บอกหน่อยนะว่า เราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ
ก็ใช่เลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวรอด้วย
<laughs> ปิดคลิปยัง
โอเค